นะคะ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดท่าไม้พร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
เริ่มค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ถือว่าพิธีนี้นะคะได้เปิดแล้วนะคะ
เสียงกึกก้องดังยิ่งกว่าประทัดตรุษจีนอีกนะครับ
ขอเชิญพระครูนะคะขอเชิญพระครูประหลัดอุเทนนะคะร่วมกัน และก็รวมไปถึงศิลปินดาราด้วยนะคะร่วมกันถ่ายรูปถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ใช่ครับเป็นที่ระลึกวันนี้นะครับเราเปิดมูลนิธิแล้วเรียบร้อยนะครับ
ขณะนี้สื่อมวลชนกำลังเก็บภาพนะคะ
ตอนนี้เปิดโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิริสาโรฟาวเดชั่นนะครับมูลนิธิสิริสาโร หรือว่าวูดพอร์ตนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ลองไปเดินดูโอ้โหเมื่อกี้สงบร่มรื่นมากอยู่เย็นเป็นสุขยังไงอย่างนั้นเลย
เป็นไงคะ น่าเที่ยวน่าชมมากค่ะ
อ่าตอนนี้ขอเรียนเชิญนะฮะดาราศิลปินนะฮะที่ทุกคนเนี่ย
ค่ะมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ปลาบปลื้มกันอ้าวณเดชน์ญาญ่านะครับแล้วก็โฟร์มดครับผม
ยาณเดชน์ญาญ่านะคะโฟร์มดนะคะ รอบข้างนี้ส่งเสียงกรี๊ดเกลียวกราวนะคะ
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะฮะจากดาราดารานะครับ ทุกค่ายนะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับในวันนี้ด้วย อ่าฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ สามารถจัดแจงได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าตำแหน่งมันยังไม่พอดีนะฮะพี่ๆต้องการให้ ขยับขยับขมิบยังไงก็บอกนะครับ
บอกได้นะคะข้างล่างบอกได้นะคะเพราะเราอยู่ข้างบนอาจจะมองไม่รู้
ครับผม อ่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณจุตินันท์พิรมภักดีนะคะและก็หม่อมหลวงปิยพัฒน์พิรมภักดีนะคะเวทีอีกครั้งนะคะ เรียนเชิญค่ะ คุณจิตตินันท์นะคะพิรมภักดี และก็ภรรยานะคะนั่นก็คือหม่อมหลวงปิยพัฒน์พิรมภักดีค่ะ
ครับ ครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับผม
เรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านทั้งสองคนเหมือนเคยนะครับ กับทุกครั้งที่มีงานที่วัดท่าไม้เลยขอบพระคุณมากๆเลย
ทำเองครับวาดเองนะฮะ
เฮ้ยญาญ่า
นอกจากหน้าตา
มี
นะ
ดีแล้วยังวาดอีกอ่า
ลายเซ็นด้วย
ญาญ่าครับนั้นนั้นเดี๋ยวเราขี้คุยป่ะครับอันเนี้ย
นะ
ไม่ไม่ค่ะ นี่คือฝีมือพี่ณเดชน์จริง ๆนะคะ
จริงเหรอ
เอ่มหาได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
เย้
ที่ผมที่เดียวนะฮะ
ที่พี่ณเดชน์ที่เดียว
ที่เดียว มาได้ที่ที่
ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะฮะยังเปิดโอกาสให้ใครหลายคนนะครับได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ไม่งั้นเรา
อ่า
จะมาประมูลของใครก่อนของญาญ่าก่อนนะเพราะญาญ่า
ยาย่าก่อน
ญาญ่า
ของของ
ญา
มีอะไร
ยาย่า
ญ่ามีอะไรมาประมูล
ญาญ่ามีอะไรมา
ของยาย่าค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่ามีชิ้นเดียวอันเดียว
ซึ่ง ใช่ค่ะเอ่อไปซื้อมาจากบาหลีค่ะแล้ว
โอ้โห
บาลีด้วย
แล้วเนื้อมันดีมากเลยค่ะ แล้วก็สีส้มให้เข้ากับวันตรุษจีน
โอ้โหเห็นไหม
อ่
ด้วย
เนื้อดีมากเนื้อดีมากฉะนั้นใครประมูลไปอย่าเผลอไปกินนะครับไม่ได้เนื้อหมูเนื้อเนื้ออย่างนั้น
า ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเนื้อแบบ
เนื้อผ้ามันดีครับ
ไม่ใช่เนื้อผ้าคืออยากจะให้เข้าใจด้วย
นั้นหมายถึงเนื้อผ้าดี
ใช่แล้วแล้วแล้วหนูซักหนูซักมันเรียบร้อยแล้วนะคะหอม
หลายๆคนเข้าใจผิด เอ๊ะ ที่จริงคนที่ประมูลบอกว่าไม่ต้องซักก็ดีแล้ว แต่โอเคตอนนี้ Lady First แล้วกันเรื่องของญาญ่าก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับผม
ฉะนั้นผ้าพันคอของบาหลีชิ้นนี้จะเป็นของใครตอนนี้นะครับการประมูลเราเริ่มต้นที่ ห้าร้อยบาทนะครับของญาญ่าจะเริ่มที่ห้าร้อยบาท
เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะคะ
ฉะนั้นมือยกคือเพิ่มทีละหนึ่งร้อยนะครับ
ชุบ
ฉะนั้นก็ถ้าใครยกก่อนก็จะได้ราคาที่ย่อมเยาวกว่าดูซิว่าการประมูลผ้าพันคอญาญ่าจากบาหลีจะได้ไปเท่าไหร่วันนี้
ครั้งละหนึ่งร้อยนะคะ
อย่ายกเล่นนะฮะอยู่ในวัดนะฮะ
ใช่
อย่ายกเล่นนะคะ
ค่ะมาช่วยกันทำบุญนะ
โอเค
เอาเอามือลงก่อนนะคะ
คะ
อย่าลืมนะ
ช่วงเวลานี้เอามือลงก่อนนะคะ
ยกขึ้นทีละร้อยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมไหม
เดี๋ยวให้ญาญ่าเปิดเลยดีกว่า
หนูจะคลี่ออกค่ะ
คลี่ครับผมใช่ครับ
พี่หรอครับ
ค่ะรู้สึกแปลกๆนะ
นี่ ใช่ครับผม
เอาสีสีมันเพี้ยนค่ะเว้ย
ไม่ใช่จีวรพระนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้คิดเลยเอาไปห่มก็ได้เป็นผ้าห่มก็ได้นะครับ
เออยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ โอเคนะคะ
น่า
คุณแม่คะ
คุ้มมากเลยนะคะ
ครับ
พร้อมหรือยัง
อ่ะเริ่มแล้วนะ ถ้าพร้อม เริ่มเริ่มที่ห้าร้อยยกมือแรก
ห้าร้อยนี่ค่ะห้าร้อย
ใครหกร้อยยกมาหกร้อยครับ
หกร้อยค่ะ
หกร้อยค่ะมาช่วยกันทำบุญกันนะคะ พี่ๆข้างหลัง
เจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย แปดร้อยเลยคนเดียว double
แปดร้อยนะคะแปดร้อย
ท่านผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหลังนะคะหมายเลข
เก้าร้อยค่ะเก้าร้อย
เก้าร้อยมีหมายเลขด้วยครับญาญ่าหมายเลขหนึ่งตรงนั้น
มองไม่เห็นหมายเลขหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อนั่น
เก้าร้อย
หนึ่ง
เพิ่มเป็น
หมายเลขหนึ่งนะคะ
พันบาทค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วครับ
หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยนะคะ
ใช่ครับญาญ่าตรงไหนครับผมมองไม่เห็นเลยครับญาญ่า
มองไม่ทัน
ไม่รู้ค่ะท่านท่านยกมือเรื่อยๆหนูก็เลยเพิ่มเรื่อยๆ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
คุณพี่เสื้อแดงนะฮะ
หนึ่งพันหกร้อยบาทเฮ้ยคุณพี่เสื้อแดงเดินมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แสดงว่าเพิ่ม
ผมไม่รู้ขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว เพราะคุณพี่เสื้อแดงเหมือนแพรฟ้า
หนึ่งพันหกร้อยนะคะหนึ่งพันหกร้อยพี่แสดงนะคะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
พันหกร้อยค่ะ
หนึ่งพันเจ็ด
หนึ่งพันเจ็ด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ
ร้อยค่ะ
ร้อยท่านที่อยู่บนค่ะ
อะไรนะพี่ก้องปิยะบอกใคร สองพันห้าร้อย นี่เอาไปเลยยก
พันแปดร้อยนะครับ
หนึ่งพันแปดร้อยค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย
อ่ามีใคร สองพันห้าร้อย ไหมเราจะอัพราคาขึ้นไปเลย
โอ้สามพันบาท
สองพันอ่ะสองพัน
ใช่สอง
อ๋อสองพันเหรอคะค่ะ
สองพันบาทโอ้โห
อย่าอย่าอย่าพูดเร็วจังเลย
พี่เสน่ห์บอกสองพันห้าพี่เสน่ห์บอกสองพันห้านะคะ
สองพันห้า
สามพันแล้ว
สองพันห้า
นะฮะ
สองพันห้าครั้งที่หนึ่งสองพันห้าครั้งที่สอง
มีไหมเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยครับตรงนี้
สองพันเจ็ดค่ะสองพันเจ็ด
นี่ดูกล้อง
พี่พี่โบกมือให้หนูใช่ไหมคะสามพัน
สามพันค่ะสามพัน
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ yaya บิวไปเลยครับ
โอ้โหนี่ได้ทำบุญด้วยได้ผ้าพันคอนางเอกด้วยนะฮะ
นะสามพันนะคะสามพัน สามพันครั้งที่หนึ่ง สามพันครั้งที่สอง
สามพันห้าร้อยว้า
สามพันห้าค่ะสามพันห้า
วขอบคุณมากค่ะอนุโมทนา
สามพันห้าร้อยบาทนะคะตอนนี้
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ลูก
โบกมือแสดงว่าห้าพันใช่ป่ะ
เท่าไหร่ลูก
สี่พัน
สี่พันค่ะสี่ห้าพันค่ะ ห้าพันนะคะ
ห้าพันค่ะ
ห้าพันครั้งที่หนึ่ง
สาธุหลายๆนะครับผม
หกพันครั้งที่หนึ่งค่ะ
โอ้ my god
หกพันนะคะหกพันค่ะ
หกพัน
ค่ะนุ่มมากเลยนะคะผ้าพันคอผืนนี้
ใช่ผมเชื่อว่าตรง หกพัน เนี่ยเชื่อแล้วว่านุ่มจริงๆ
ใช่หกพันครั้งที่หนึ่งนะคะ
หกพัน ครั้งที่
หกพันครั้งที่สอง
สอง ผมว่ามันคงไม่หยุดอยู่ที่
และหกพัน
กระโดดลงไปแล้วก็รับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยนะคะผู้ประมูลได้นะคะขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ นี่ครับ
มารับมอบนะคะของบนเวทีนี้จ่าๆแล้วก็เห็นเห็นเลยนะคะ
อ่าขอเรียนเชิญนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
คุณเอกนะครับขอเชิญคุณเอกนะครับขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับมาเป็นตัวแทนนะครับนี่ฉะนั้นเมื่อกี้ อ่าทำไมถึงประมูลถึง ทำไมอยากได้ถึงอยากได้ผ้าพันคอนี้ครับ นะครับชอบผ้าพันคอและชอบญาญ่าด้วย ไม่ใช่สิต้องชอบทั้งสองอันนี่ก็ของญาญ่าฉะนั้นถ้าชอบญาญ่าก็ต้องชอบผ้าพันคอด้วยฉะนั้นประมูลไปด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ หกพันบา
หกพันบาทค่ะ
ท
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ชอบกระดิ่งจริงเลย
ร่วมกันถ่าย
อ่า
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
อ่ะตอนนี้ ได้ครับผม ครับยินดีด้วยนะครั
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
บ
ชอบทั้งน้องญาญ่าแล้วก็ชอบของน้องญาญ่าด้วย
ชอบน้องญาญ่าใช่ไหมครับเออ จับจับมือน้องญาญ่าได้นะครับ
พร้อมกับลายเซ็นของน้องญาญ่า
ก่อนก็ได้เพราะเมื่อกี้เพี่ทีมงานบอกแล้วถ้าขึ้นมาเนี่ยถ้าใครประมูลได้ก็มีสิทธิ์จับมือได้หรือโอบเรียกโอบแล้วกันเรียกก็ได้ก็โอบให้ณเดชน์โอบได้ฮะ
กอดได้ เออโอบโอบ
กอดก็ได้
จูบเลยเหรอ
ถ้าจูบเนี่ยเอาข้างๆดิฉันไปจูบก่อนไหม
<laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวเวลามีน้อยนะครับเดี๋ยวเวลามีจำกัดแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีการประมูลพระของพระอาจารย์นะครับอีกยี่สิบห้าองค์ด้วยฉะนั้นใครอยากได้เครื่องรางของขลังนะครับไปไว้ที่บ้านก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง
และส่วนด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะเป็นคิวของซุปตาหนุ่มแล้วค่ะ
ณเดชน์เริ่มที่ราคาเท่าไหร่ดีครับมีเสื้อห้าตัวด้วยกัน
ณเดชน์เมื่อสักครู่นี้เขา หกพัน เราจะต้องน้อยกว่าหรือเปล่าไม่นะเราต้องมากกว่า หกหมื่น
บอกบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้
เป็นไง
หนึ่งหมื่นบาท
นะฮะ ราคาต้นทุนนะครับบอกเลยนะครับ
บอกเลยครับว่า
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ้คุณกล้าพูดเขาก็กล้าประมูลขนาดนี้
ผมอยากให้เริ่มที่สามร้อยบาท
เออ
นะครับผมเริ่มที่สามร้อยบาทยกมือครั้งละร้อยครับ
เริ่มสามร้อยบาทนะคะ
อ่ะงั้นตอนนี้เริ่มเลยแล้ว
อ้าวยกมือครั้งละ
สี่ร้อยบาทครับ
กันนะ สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ
ห้าสี่
สี่พัน
ห้าร้อย
สามพันสี่นะคะ
สามพันสี่นะครับ
สามพันห้าค่ะสามพันห้า
สามพันห้าครับ
สามพันห้า
เอ่อคุณพระนี่ตัวแรก
สามพันหกนะคะท่าน
คุณพระไม่ต้อง
สาม
ผู้หญิง
ใจร้อนมาก
พันหกค่ะ
สามพันหกแล้ว
สามพันหก
สามพันหกนะครับ
โอ้สามพันหกพร้อมน้ำตาลิบหลีลงมา
สี่พัน
สี่พันค่ะสี่พันมีใครให้มากกว่า
สี่พัน
สี่พันนะ
นี้ ณเดชน์เชียวนะห้าพันค่ะห้าพัน
ข้างหน้ามีไหมเอ่ยข้างหน้า ข้างหน้าไม่เอาผมถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ไหม
สี่พันห้าสี่พันห้าสี่พันห้าครับแต่จริงตัวแรกคือถ้าใครประมูลได้จะ
อ๋อสี่พันห้า
ห้าพันแล้วนะคะ
ตัวแรกจะเท่สุดเพราะว่าตัวอื่นจะแบบเฮ้ยนี่เราตัวแรกเราได้มาผมว่าต้องสูงสุดกว่านี้
ห้าพันแล้วนะคะ ใช่ ต้องสูงสุดนะคะเมื่อสักครู่
ห้าพันแล้วใครให้มากกว่าห้าพันครับ
เงียบ
ห้าพัน ถึงกับกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อก ห้าพัน
เสื้อนะคะต้นทุน
ห้าพันหนึ่งมีไหมผมว่าต้องห้าพันห้าแล้วตัวแรกมีค่า
อุ๊ยจะน้อยหน้าเขาเหรอ
โอ้โหตัวแรก
จะน้อยหน้าเขาเหรอ
ตัวแรก
ไม่น่าบอกราคาต้นทุนเลย
ห้าพันห้า
น่าจะสิณเดชน์
เห็นไหมเห็นไหม
ณเดชน์ไม่น่าเลย
ตัวแรกรู้สึกว่าจะภูมิใจได้เสื้อตัวแรกของณเดชน์หกพันนะใครนะ ใครนะครับ ห้าพันหนึ่ง
ห้าพันหนึ่งนะคะห้าพันหนึ่งแหม่จะให้ทั้งทีให้ห้าพันหนึ่ง
เย้
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเอาเอา
ห้าพันห้าครับ
แป๊บนึงนะคะมีท่านฝั่งนู้นนะคะ
แล้วนะไกล เท่าไหร่คะ
อ่า
หกพัน
หกพันนะ
หกพันนะครับ ผม
love love ราคาเท่า yaya แล้ว
ให้ได้อย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิ
เท่ามาตรฐานแล้ว
มีไหมครับฝั่งนี้มีไหมครับ
สู้เขาไม่สู้เอาหกพันแล้วนะฝั่งนู้นหกพันสู้ไหมคะ
ใช่
ฝีมือของพี่ณเดชน์เลยนะคะ
เออ
ลงทานมีไหมฮะลงทานครับ
มาตรงนี้
หกพันห้าค่ะหกพันห้า
หกพันห้าครับ
หกพันห้าอ้าวหกพันห้า
ไอ้หนึ่งไปห้าแล้วหกพันห้ หกพันห้านะครับนี่เสื้อตัวแรก
รูปๆคำๆได้ หกพันห้ามีใครให้มากกว่าหกพันห้าไหมคะ
คิมมี่ว่าไง
ทางฝั่งนู้นว่าไง
คิมมี่ว่าไงคิมมี่ผมไม่เป็นผมผมไม่ยอม
หก ไม่ยอมนะ
ควรต้องหกพันหกแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆตัวแรกของณเดชน์นี่ตัวนี้เลย
เธอฉันไม่เอาตังค์มาเธอ
โอ้โห โอ้โหหน้าเปลี่ยน
ครับ หกพันห้าร้อย บาทครั้งที่
พี่เขายกมือแล้วค่ะพี่เขายกมือแล้วค่ะ
ไหนคะ
ใจก็ใจหกพันหก
หกพันหกโอ้โห
หกพันหกค่ะน่ารักที่สุด
เอามาตัวแรกเริ่มที่หกพันหกพันบาท
เอาละฮะ หกพันหกครั้งที่หนึ่งครับ
นับแล้วครับ
มันน่าจะเป็นอีกสี่ร้อยคุณเป๊กมันน่าจะเป็นเจ็ดพันเนาะ
เฮ้ยโอ้
เจ็ดพันค่ะเจ็ดพันโอ้
นับดีกว่า
ให้ได้อย่างนี้ให้ได้อย่างนี้
ผมว่านับได้แล้วตอนนี้
ยอดค่ะ
เวลาเอ่อได้ที่แล้วได้ที่แล้วดูซิว่าจะมีใครสู้อีกหรือเปล่านับเลยครับณเดชน์เจ็ดพัน
เจ็ดพันครั้งที่หนึ่งครับ
เจ็ดพันครั้งที่หนึ่ง
เจ็ดพันครั้งที่สองนะครับ
เจ็ดพันครั้งที่สอง
แล้วให้ลุ้นหายใจนิดนึงว่าใครจะยกไหม
เจ็ดพันครั้งที่
สองครึ่งค่ะ
สองครึ่งแล้วนะคะอย่าย่ำสองครึ่งนะคะ ครั้งที่
สองครึ่งแล้วนิดๆค่ะ
โอเค
แล้วคุณจะให้หลุดทำไมฉันก็หลุดตามคุณด้วยเนี่ย
โอเคไม่งั้นลุ้นปิดแล้วละกันเจ็ดพันครั้งที่เฮ้ย เจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองนะคะเจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองนะฮะโอ้โหพี่
ว้าว
เจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าค่ะเจ็ดพันห้า
โอ้ เจ็ดพันห้านะครับ
เหลืออีกห้าร้อยไว้ทำไมทำไมไม่เป็นแปดพันไปเลย
นะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ยกมือ
ล่ะคะคุณพี่
คุณพี่เสื้อแดงสุดสวยด้านหน้านี้
ค่ะ แปด
โอ้โห
แปดพันนะครับผม
แปดพันค่ะแปดพันโอ
แม่
้
ว้าว
ครั้งที่สามครับเชิญ
ครั้งที่ สาม
ขอเรียนเชิญนะ
ครับ
ท่านผู้
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยคร
ประมูลค่ะขอเรียนัเชิญบน
บ
นี่
เวทีด้วยนะคะผู้ประมูลได้นะคะ
แล้วก็เรียนพร้อมเงินทำบุญบริจาคด้วยนะครับ เออลืมสั่นกระดิ่งครับ
เป๊กเมื่อกี้ก็หล่นอ่า จับได้นะคะอย่าฉุดลงนะคะ
ดูนะครับว่ามีพี่กาดของเราดูหน้าตาเขาน่ากลัวไหม
โหดเยี่ยมมาก
อย่าให้พุ่งชาร์จอย่าให้พุ่งชาร์จเจ้ากระดิ่งอ๋อจับมือด้วย
อ๋อจากพี่เป๊ก
มีรสนิยม
ขึ้นมาแล้วนะคะผู้ประมูลได้อ้าวอย่าบอกนะคนเดิมนะ
ไม่ผลิตแล้วครับขอบคุณครับ โอ้โห เอาละครับเมื่อกี้เราบอกว่าโอบได้ทีเดียวพี่เขาเอาอีกรอบเลย
เมื่อสักครู่ก็ของน้องญาญ่านะคะด้วยผ้าเช็ดเอ่ออะไรนะผ้าพันคอ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็เสื้ออีก หนึ่งหมื่น บาท หมื่นหกแล้วโอ้
นี่ครับมาพร้อมลายเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ณเดชน์จุบด้วยณเดชน์จุบด้วยจุบเสื้อนี่ ถือว่ารายได้นะคะร่วมกันสมทบทุนนะคะมูลนิธิสิริสาโรค่ะขอบพระคุณมากๆค่ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยหนึ่งหมื่นบาทครับผมขอบ
รวมไปถึงนะคะขอบคุณณเดชน์แล้วก็ญาญ่าด้วยนะคะ
อะยังครับยัง
มีอีกตัวแล้ว
ยังครับ
อ้าวเหรอ
นะฮะ
สรุปมีกัน
เอามีอีกตัวเหรอ
ห้าตัวไงก็เขาบอกห้าตัว
เออ
น้องอย่าเพิ่งเศร้านะคะมีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกมีอ่ะเริ่มกันเลยที่สามร้อยบาทครับ
ตัว สามร้อย
อ้าวแล้วใครบอกว่าเริ่มที่หมื่นหนึ่งเลย
ห้าร้อยบาท
เออน่าจะเป็นแฟนคลับที่รักกันพอสมควร
ใช่บอกเลยว่าวันนี้อิ่มทั้งบุญนะคะอิ่มน้ำเลย
นี่นะฮะ
ครับยังไงครับ
พระคุณของแม่ครับผม วันนี้วันเกิดแม่ผมด้วยครับ
เฮ้ยวันนี้วันเกิดแม่ด้วยเหรอ
วันเกิดแม่แม่มาด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรา
พาแม่มาทำบุญนะฮะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
คนนี้ตลอดเลยคนนี้
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ต้องขึ้นอีกแล้วไม่งั้นเท่าไหร่ทางนู้นก็มีนะครับสองเลยเหรอ
พันหนึ่งนะฮะ
สองพัน
สองพันนะครับ
สองพัน
สองพันครับ
สามพันค่ะสามพัน
สามพันนะครับ
มาแล้ว
สามพันครั้งที่หนึ่งครับ
สามพันห้าค่ะสามพันห้าสามพันห้า
สามพันห้าอ่าสามพันห้านะครับ เอาอีกแล้วครับพี่
สามพันห้านะคะสามพันห้า
สามพันห้านะครับ สามพันหกครับผม
สามพันหกร้อยบาทนะจ๊ะ มีใครอีกมากกว่านี้ไหมคะ
สี่พัน
สี่พันค่ะโอ้ โต๊ะนั้นนะคะแขก วี ไอ พีของเรา
สี่พันนะครับ
สี่พันนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เสื้อขาวว่าไงจ๊ะที่รัก
ไอ้สี่พันห้าครับแถวนี้ ยัง
โอ้รอตัวสุดท้าย ระวังตัวสุดท้ายจะแพงสุดนะลูก
มีไหมครับฝั่งนี้มีไหมครับ
เออ ฝั่งนู้นนะครับ
มีไหมครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับมีอีกไหมครับ
สี่พันนะคะตอนนี้ สี่พัน มีใครให้มากกว่า สี่พัน ไหมคะ ด้านข้างข้างฝั่งนี้ว่าไงเอ่ย
สี่พันครั้งที่หนึ่งครับ
รับแล้วนะครับตอนนี้รับแล้ว
สี่พันครั้งที่สอง
สี่พันครั้งที่สองนะครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่พันห้าครับ
ห้าพันค่ะห้าพัน
ห้าพัน
ห้า
ค่ะ
โอ้โห
พันนะฮะ
ห้าพันค่ะ
ตอนแรกมาห้าไม่ใช่ห้า